จะเป็นยังไงถ้าหากว่าทีมผมมีนักพากย์ Pro League อยู่ในทีม มันจะมันและวุ่นวายแค่ไหนไปรับชมกันโลด
โดนแน่นอนครับอ่ะปักมาหนึ่งชุดครับจัดเบเบดเข้าไปแล้วสวนด้วย skin Dimension ตรงนี้ โดนแม่น้ำปัดเข้ามาเกลจัดแน่นอนครับ
โดนเลย
มันมาอีกแล้วสามวินาทีพี่กำลังจะมีเดี๋ยวจ่ายวิ่งให้ก่อนครับ ปัดตัวส่วนของควินซี่เปิดฟอเรสสองต่อตัวนี้นะครอสหมูหันมีทุกอย่างแต่ฟอร์เรนมันเวอร์เกินไปและนี่คือฟอร์เรนฝั่งตรงข้าม ขาดไปได้นี่ตัวเพื่อนขาดไปแล้วครับตรงนี้มีวายมอทอลรอด้วยเหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับสำหรับหมูหันครับในเกมนี้แต่ว่า trade แรกนะครอสกันแต่ว่ามันติดเฮอริเคนวอลอะโอ้โห
มาดิครับ
combo นี้สวยจัดครับแล้วบีบออกตรงกลางครับหมูเหมียว ไปแล้วครับคนจริงครับเคลียร์ creep ก่อนไม่อยากเสียป้อมกลางให้กับเพื่อนในทีมครับอ่ะปัดตรงนี้ยังไงปาดมาเล้าต่อด้วยครับระเบิดหายไปเลยครับวายมอทัลนี้ไม่น่าจะสามารถชุบชีวิตเธอได้หรอกลูอี้เก็บ
เอ้ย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 
double kill ครับจากหมูหันครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนที่อิสเยอร์สิบสามวิน้องยังไง บีดขึ้นมาอย่าไปตนนาคอสเอามันตรงนี้มับเขาให้กดวิกแล้วละลายหายไปสี่คนเทรนไหนเลี้ยวไปคนเดียวอะ
โอ้โห
โอ้โหคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โอเคอันนี้ตอนนี้เราอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผม pordun ครับผม
เออแน่ pordun ทุกคนน่าจะแบบว่าคุ้นเสียงกันนะครับเป็นนักพากย์ Pro League ใช่ไหมพี่แบบว่าพากย์พากย์ตั้งแต่ตอนไหนนะ
ปีนี้จะเข้าปีที่สองแล้วครับน้องมูเหมียว
ปีที่สองแล้วใช่ไหม
ปีนี้ปี เออแต่ไม่ค่อยได้เปิดหน้าไงแบบคนบางเอา เอออันอันอันนี้บอกเลยว่าเสียงที่สั่นๆกักๆคือตื่นเต้นมากนะได้มาแบบว่า <laughs> เล่นกับน้องหมูเหมียวเนี่ย
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันคิดว่าเป็นนักพากย์ส่วนตัวให้วันหนึ่งเหรอ
ได้เลยครับผม
โอเคครับผมแหมจากมาพากย์ Pro League มาพากย์ให้มูเหมียวดูซิว่าจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนเอสก็พี่
จัดไป
pordun ครับผมขออนุญาตถามได้ไหมว่า
ครับ ได้เลยครับ
เวลาพี่พากย์เนี่ยพากย์กับใครมันที่สุดคือเวลานักพากย์มันต้องพากย์คู่กันใช่ไหมหรือว่า
พากย์กับใครมันที่สุดเหรอ
อ่าพากย์กับใครมันที่สุด
รู้สึกว่าแบบอ่าอันนี้เราไม่ได้ตอบแบบว่าอวยหรือพี่แต่ละคนนะแต่ว่า
อ่า
มันสนุกคนละแบบ
อ๋อสนุกคนละแบบ
เออมันสนุกคนละแบบใช่แต่ว่าแบบจะมีพี่วินซี่ใช่ไหมพี่วินซี่พี่ซันว้าวพี่เสกซ่าพี่นายหม่อมพี่บอลบอลแล้วก็พี่ไบโตะถ้าแบบว่าคนที่แบบว่ารุ่นแบบใกล้สุดอะจะเป็นพี่ไบโตะกับพี่บอลบอลบอล
ไปโต บอลบอลบอลอ๋อ
เออแล้วพี่สองคนนี้จะแบบอายุแค่แบบห่างกันแค่สองสามปีอะคือแบบมีความแบบอายุมันห่างกันน้อยใช่ไหมมันก็จะแบบ
มันดูเหมือนแบบว่าคุยกันถูกคอมากกว่าแล้วแบบ
เออ ใช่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 
ดูเข้ากันได้
พอเป็นแบบพี่วินซี่อย่างเงี้ยกับพี่ซันว้าวเงี้ยคือแบบถ้าแบบว่าให้ในวงการ rov เขาก็น่าจะแบบเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็จะมีความเกรงนิดหน่อย
เกรงไงอืมนี่เนี่ยผมเพิ่งไปดูคลิปใน
ใช่
YouTube พี่ที่ผมผมไปผมไปดูนะไอคลิปบล็อกอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันมาก
เพิ่งทำเลยเพิ่งทำล็อกแรกเลย
บล็อกแรกเลยไหมโอ้โหพี่ทำต่อไปสนุกสนุกผมนั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบนะอย่าลืมชั้นจอดรถ
เนี่ยอุ้ย
สาม เอ นะพี่
<chuckles> พี่ลืมทุกรอบอ่ะพี่จอด <chuckles> ก็คือแบบมาจอดเสร็จปั๊บพอแบบพากมันก็แบบพากทั้งวันแล้วอ่ะหมูเหมียว
ลืมทุกรอบ คือเอา เออ อ๋อ
พอกับ
มันก็ลืมใช่ไหม
เดินกลับมาที่เราจอดรถแบบโอ้ยจอดชั้นไหนวะ <chuckles>
<coughs> มาเข้ามาสู่สถานการณ์เกมต่อ
เออรออยู่ครับ โอ้โหแต่ตรงกลางครับ
บอกเลยว่าเกมนี้ผมจะเม้มแบบเป็นพิเศษผมจะไม่ยอมให้เราพ่ายแพ้อีกแล้ว
ใช่แล้ว มาดูกันสิว่าเราจะมีกี่เทคนะครับกว่าเราจะได้คลิปกันนะครับทุกคนครับฮึบฟับสักพักแบบอันนี้
เมื่อกี้อัดไปแล้วสองเทค เทคแรกโนอาญา
<chuckles>
ไปเล่นกับเหยื่อ
ไม่เป็นไรเฮ้ยฝั่งตรงข้ามก็ Dimension เหมือนกันเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอกเลย Dimension ของเราอะของจริงเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวโดนแน่บูไว้ก่อนบูไว้ก่อนวะ
โอเคพี่ผมจะพยายามอันนี้ผมเก่งละผมเริ่มเก่งละ
เมมไว้เมมไว้มูเหมียวเมมไว้ฮึบ
เมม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 
ฮึบประจำที่สกอยพร้อมค่ะ อุ้ยด้านบนโดนปั๊มโอ้ไม่ไหนริ้วไหนโดนปั๊ม <laughs> ใครเล่นยีน่าพี่เล่นไหนริ้วหมดอะช่วงเนี้ยโดนแน่นอนครับอ่ะปักมาหนึ่งชุดครับจัดเบเบดเข้าไปแล้วสวนด้วย skin Dimension ตรงนี้โดนแม่น้ำเป็ดเข้ามาเกลจับแน่นอนครับ
โดนเลย บอกแล้วแกมันตัวปลอมไอ้นาคอส
สุดยอดครับน้องชายครับแล้วปาดมาต่อด้วยตรงนี้ต้องจ่ายวิกลั่นออกไปก่อนครับมาแล้วเฮอริเคนวอลและกลางแม่น้ำวนอยู่ตรงกลางครับฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะมีใครขึ้นมาฟอเรนติโนฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนฮะมีคนจ่าย flick ไปด้วยครับบรูอี้ครับสี่หนึ่งเจ็ด flicker อีกหนึ่งครั้งมาแล้วจ้า
มา
มี ulti พร้อมแต่ไม่มีวิกครับเพลงนี้
ยีน่าจะเอากับเราหรือเปล่าตอนนี้
เอาแน่นอนพี่ว่ามาแน่ฟอเรสซองครับบรรเลงเพลงผืนป่าให้กับฟอเรนติโนฟังหน่อยจงกลายเป็นขนมโดน
โอ้ย เฮ้ยอันติไม่โดน
Death Sentence ดาบพิพากษาครับจากหมูหัน
มันจะเกินไปมุย
ลงไปสองเกมนี้ว่าน่าจะมาแล้ววันน้อง
แล้วก็คนเดียวไปสองคนแล้วเนี่ยไม่มีพี่พาให้เล่นไม่ได้ขนาดนี้นะผมบอกให้
ไปไหลต่อ เห็นก็อวยเกินไปพี่ไม่ทำอะไรเลยพี่เกาะอยู่เฉยๆ
ไงเลย <laughs> เออแหม
มาครับเอาจะทีมแรกของเราครับหมูเหมียวกับ pordun แล้วบีดมามีเพื่อนมาช่วยด้วยตรงกลางจะไปต่อตรงนี้กระโดดข้ามกำแพงไปพี่มีลังพี่มีอันตีน้องไปให้สุดและหยุดที่ปิด score kill อะโอ้โหซาเกตกาวเรียกเพื่อนมาเหมือนเรียกเพื่อนมาตุยด้วยจะมาหรือเปล่าแต่ว่า
โอ้ หยุดที่บอก
red buff ตรงนี้ไม่น่าจะพลาดครับ invade ครั้งนี้สำเร็จฮะ success ว้าว
เกมนี้เริ่มมีทรงแล้วพี่เกมนี้เราเริ่มมีทรงแล้ว
มามามาเกมนี้เราตั้งตัวได้เลยเนี่ยโอ้โหรวยขนาดเนี้ย
อ่าใช่ใช่ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วสามวินาทีพี่กำลังจะมีเดี๋ยวจ่ายวิ่งให้ก่อนครับปัดตู้ส่งของควินซี่เปิดเดอะฟอเรสซองต่อตรงนี้นะครอสหมูหันมีทุกอย่างแต่ฟอเรนมันเวอร์เกินไปและนี่คือฟอเรนฝั่งตรงข้าม
ฟอเรนฝั่งเราเล่นไม่ได้อย่างนี้
โอ้โหขอปิดไปก่อนครับลงก่อนครับสกอยน้อยครับขอไปอยู่ด้านบนไหนริ้วแล้วจืบขึ้นมาด้านบนยังบวกกันใส่อยู่ในเคนวอลกลางไปนาคอสติดอยู่ท่ามกลางวังน้ำวนแต่ตรงนี้พี่ติดอยู่แล้วพี่ล่วงแปดวิแปดวิ
โอเคพี่ผมผมขอหาเงินก่อน
หก
ผมรอรับอยู่ผมรอรับอยู่ตรงนี้
มาแล้ว
โอเค
มีอันติเฮ้ยแต่ยีน่าไหนริ้วเราไปนู่นแล้วยีน่าเราน่าจะหาทางออกของปัญหานี้ไม่เจอครับ
เหมือนยีน่าจะโดนปั๊มของจริงไงแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าดึงศัตรูไว้ได้เยอะให้เรามี space farm มากขึ้น
ใช่ แล้ว นี่เป็นไงนึกว่าไมค์สองสุดยอด
แน่ เออ <laughs> เดี๋ยวเรามันต้องมีไม้หนึ่งไม้สองใช่ไหมการพากย์เอ้ยเอาเอางี้พี่พี่
เออ
pordun
ยังไงครับ
สอนผมพากย์หน่อยได้ไหมอ่า
ได้เลยถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าเอาแบบหลักๆก่อนก็คืออันนี้มันถือว่าสอนเดี๋ยวก็ใช้คำว่าแนะนำแล้วกันเขาจะมีทั้งไมค์หนึ่งและไมค์สองเอ่อไมค์หนึ่งก็คือเป็นไมค์ภาค
ได้เลย อ่ะแนะนำ ไม้หนึ่งและไม้สองอ่า
fight ครับเออแบบถ้าแบบมันมีประเด็น fight หรือมีอะไรไมค์หนึ่งก็จะเริ่มนำก่อนแล้วพอแบบว่า fight มันจบลงอ่ะไมค์สองนี่ตอนเขา fight ก็ต้องพยายามเก็บรายละเอียดอะว่าแบบอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
เมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อ
เออ อ่าเหมือนแบบหมูเหมียวเมื่อกี้เลยที่แบบว่าพยายามเหมือนแบบเป็นการ recap fight อ่ะเออ recap fight สั้นๆให้แบบคนดูเข้าใจนะครับเผื่อเขาดูไม่ทันอย่างเงี้ยเออตาก็ต้องไว
อืม
ว่าแบบเฮ้ยใครเปิดก่อน
โอ้ก็คือแบบว่า ไม่ไม่ใช่ว่าแย่งกันพูดในตอนไฟท์มันจะแบบลุงตุงนางมั่วไปหมดใช่ไหม
เออ ใช่ ถ้ามันพูดพร้อมกันแล้วก็แบบว่าคนดูก็จะฟังไม่ออกนะมันจะตีกันเราต้องแบ่งบางทีก็จะใช้เป็นแบบสัญญาณมืออ่ะเออแบบ
สัญญาณมือ
ใช่ถ้าแบบไม่ไหวแล้วก็เออเชิญแบบผายมือเอาต่อเลยอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคเฮ้ย
เออ พี่มาแล้วมีสองอย่างครับตรงนี้ครับแล้วจ่ายมาแบบหนักสุดต้องจ่าย flicker ออกก่อนครับลูอี้เพนี้มีนาครอสมีลูอี้โอ้โหมีเพื่อนเรียกกันมาเต็มไปหมดครับ สามคนจากซาเกตกลาวครับแกนวับฝั่งตรงข้ามแต่เราไม่สนใจนะครับถึงด้านล่างเราจะเสียไปแต่ตรงกลางครับมาและหมูเหมียวคนจริง
จะได้กลาง ป้อมแรก
ตีป้อม
ไม่ใช่ป้อม
เออ
ป้อมโอเคใช่ใช่ป้อมแรกป้อมแรก
เออ ป้อมแรกป้อมสองด้วยเออได้มาต่อได้สองป้อมไม่ต้องน้องไม่เป็นไรเราเสียป้อมล่างก็จริงนะแต่เราเทรดด้านบนกับตรงกลางมาได้นะครับ มีอันติมีล้าง
คือน้อยมีมีเสียเราก็ต้องมีได้คืน
สี่สิบ แปดวิ เออ
นะ
นี่เลย
ไม่สองไม่สอง
ไม่
<laughs> ไม่สองฝึกเยอะฝึกฝึกไอ้ที่ผมอยากแบบว่าอันนี้มากเลยนะแบบฝึก
ไอ้
ฝึกภาคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนแล้วโอเคสวยแล้วชัดดาวไปทีนึง
มาไอ้นี้ก่อน เออเก็บชะดาวไปไล่มาครับตรงนี้ครับดินเกตออกได้ทันครับเอลสูแต่ฝั่งเขามีสามคนแล้ววางในส่วนของวงมาตรงนี้ได้ลงไหมฮะมีคินซิ่งพี่มีคินซิ่งล้างให้ล้างล้างแล้วแล้วเพิ่มเลือดหนีกันดีกว่ามูเหมียวไม่น่าจะไหวครับตรงนี้ครับเขารีเลือดนะโอ้โหมีวอยมอร์ทัล
ไม่อยู่แล้วมันอยู่สี่คนแต่เมื่อกี้งัดไปถึงสองคนเลยนะ แต่ว่ามันกลับบ้านไปก่อนนะอ่ะ recap recap เลยโอ้ยโอ้ยโอ้
เอออันนี้ recap recap เออ เดี๋ยวอุ้ยตุย
โหรีอันนี้รีเลือดเลยรี
งานเข้างานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
no recap ไปรีเลือดที่บ่อ
เมื่อกี้จนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับมูเหมียวครับ
เอาจอดเมื่อกี้นะครับผมกำลังกำลังจะพูด recap แต่ อ่าลิ้น <laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> คือสสมองสมองมันคิดนะแต่ลิ้นมันไปไม่ทัน
เออ เอออันนี้ต้องมีความไวความไวของแบบแบบเรื่องแบบ improvise อ่ะการด้นสดอ่ะมันน่าจะเป็นหลักมากกว่าครับ
โอเคครับ
ความด้นสด
มาผมรอ
ลิ้นลิ้นมันพัน
จริงๆนะมันแต่เมื่อกี้คือเหมือนผมคิดไว้แล้วว่าผมจะพูดอะไรแต่ปากมันไม่ไปตาม
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ของน้องมูเหมียว
โอเค
อันนี้คือไมไมสองนะ
ไม้สองโอเคครับผมไม้สอง
<chuckles>
เฮ้ยเผลอๆนี่อนาคตนี่อาจจะมี
เออ
pordun กับมูเหมียวนั่งนั่งภาคคู่กันไงไม้หนึ่งไม้สองเอ้ย
ตกงานเลยนะพี่เนี่ย พี่ตกอ๋อโอเคโอเค นี่
เฮ้ยเอาละฝากคลิปนี้ติด
ด้านบนสอง
ทีมงานกันได้นะครับผม
มาด้านซ้ายครับแล้วปาดไปตรงนี้ครับมีโฟลซองจ่ายออกไปพี่มีวีคน้องมากดวีคให้แล้วแล้วปิดมาแล้วไล่ตามเก็บเก็บชัดดาวส่งนี่หน้าได้ครับแต่นาคอนเหมือนมันจะโกรธแทนเพื่อนมันครับตรงนี้ครับหมูเหมียวล่วงลงไปเหลือแค่น้องอายาที่จริงใจเพื่อนมารับหน่อย
โอ้โห ขึ้นไม่ทันเมื่อกี้หรือสุดระยะหรือเปล่าหรือว่า skill สองกดไม่ทัน
มาแล้วแต่ว่าเหมือนมันไม่ไปอะพี่กดย้ำๆเลยมันไม่ทัน
อ๋อโอเคครับ
เสียใจว่ะน้อง อ่ะไปนี้ครับยังนัวกันอยู่ครับโอ้แต่ว่าแลกกันมานะโจ๊กเกอร์ครับคิลลิ่งโจ๊กแล้วปากเข้าไปหนึ่งชุดครับเอลสูกำลังจะสุดแล้วมาแล้วด้วยกัดฟอร์ดครับโอ้โหติดตามกลางแม่น้ำวนครับโดนน้ำดูด
เอ้ยอันนี้ไม้สองต้องขึ้นหรือเปล่าเอ้ยอ่าคือไอไอช็อตช็อตเมื่อกี้นะครับผมอ่ายีน่ามาไม่ทันไฟนะก็เลยอดคิวไปได้
นี่ไม่สองขึ้นครับ เออ
พอพอได้พอพอพอ
ลองลองเป็นไมไฟบ้างไหมลองเป็นไมหนึ่งไหม
โอ้ให้ผมเป็นไม้หนึ่งเหรอ
ลอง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 
อ่ะได้ได้ได้มามามาต้องลองมันต้องลองมันต้องลอง
รอรอด้วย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  เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเดี๋ยวผมก็เอา buff แดงก่อน
โอเคครับผม
คือสลับสลับไม้ภาคอ่ะ
จัดไปครับตรงนี้ทางด้านซ้ายนะ ซาเกตกาวเรียกมากดอาร์ติออฟลงเข้าไปครับแล้วรู้จะหลวดไปสุดท้ายพอดีครับเก็บส่งฟลอเรนติโนได้ไปเลยน้องหมูเหมียวลุยไม้หนึ่ง
มาแล้วไม้หนึ่งเอาจัดมาแล้วกดกด ulti อันอันตรง ulti อะไรไม่รู้กด skill สองฟันไปทีหนึ่งก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับผมจากนี้จากนี้จากนั้นจากนี้ไปจนนิรันดร์อะไรอะ
เออสวย
อ่ามาเป็นเพลง
ได้สุดยอด
มาเป็นเพลงของพี่เอจิรากรเลยเมื่อกี้
เออจากนี้จะไปนิรันดร์หายไปเลยครับจากการส่วนของนากรอน
แหม ผมตลกตัวเองอะพี่ pordun <laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องต้องต้องฝึกอีกนิดต้องฝึกอีกนิด
เออต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกทุกอย่างต้องฝึก
อันนี้แบบบอกเคล็ดลับวิธีการฝึกได้ไหมทำยังไงให้ถึงแบบว่าดูไฟได้ละเอียดแล้วก็พูดได้ไวๆให้ทันอะไรเงี้ยวิธีการฝึกพี่
พูดได้ไวๆให้ทันเหรอ
pordun ฝึกยังไงฮะ
พี่เริ่มจากดูแข่งนี่แหละแบบเล่นเกม rov ด้วยแล้วก็ชอบดูแข่งไปด้วยแล้วก็มาเริ่มทำ
อือฮึ
stream เออแล้วเหมือนแบบตอน stream อะอยู่ๆมันก็ลั่นแบบเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแบบเหมือนแบบเราจำชื่อ skill มาอยู่แล้วตามที่นักพากย์เขาพูดอะแล้วเราก็มาพูดใน stream เว้ยน้องมูเหมียว เออแล้วคนดูเขาก็แบบคอมเมนต์มาแบบเฮ้ยพากย์ไปด้วยเก่งจังเลยพากย์ไปด้วยเล่นไปด้วยเราก็เลยแบบเราพากย์ตอนไหนวะคือแบบเราเล่นไปเราพากย์ไปด้วยเรายังไม่รู้ตัวเองเลย
อ๋อ อ๋อเพราะว่า
เออ
เผลอพากโดนไม่รู้ตัวอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อจุดเปลี่ยน
<chuckles> เออใช่มันเป็นความที่แบบว่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าแบบเออจะเป็นคอนเทนต์พากย์ไปเล่นไปอ่ะคือมันไปด้วยตัวเองแล้วคนดูก็เป็นคนบอกเราว่าเราเออเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาทางนี้วะ
อ๋อ
เออคราวนี้ก็เลยแบบจริงจังครับ อุ๊ยแต่ว่าตอนนี้ครับใส่ก่อนครับต้องเสียฟอเรสซอลไปแต่ฟอเรโนตัดอยู่ตรงนั้นออกได้ทันไหมมีสเก็ตเก่าเรียกมาจากทางด้านหลังหมูเหมียวเลือดเหมือนจะไม่พร้อมเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเราวัยรุ่นโยกมาตรงด้านตรงกลางครับมีบรรยากาศด้านล่างสองด้วยฝั่งตรงข้ามน่าจะเคลียร์ได้ทันครับไอพี่เราทำไงเนาะอุ้ยด้านบนปรับมา solo queue น่ะอื้อ
โอ้ยโอ้ตรงกลางเหมือนมีนัวผมกำลังรีบไปซ้อน
ว้าว เอาแน่นอนครับใส่นัวแบบนี้ฟอเรสซองสาดไปเก็บในส่งแอนเน็ตเราได้แต่ก็ต้อง trade ชีวิตตัวเองกลับคืนมาเหมือนกันครับและด้านซ้ายโจ๊กเกอร์ฟิกมาใส่เลยแล้วปาดด้วยเดนเซนเทนต่อตรงนี้อัลติเมทเจ็บลงไปจากสุจวสรอด้วยเพื่อนเฮ้อหกวิห้าวิ
โอ้โหไม่ทัน
ห้าวิ skill สองกดวิกเอ้ยจะขี่คอใครแล้วเนี่ยมาแล้วไหนเลี้ยวไปเลยเพื่อน
ใครเล่นยีน่าเรียกไหนริ้วหมด
ไหนเลี้ยวดีนะ
โอ้โหภาคมันมากผมแบบ รู้สึกรู้สึกมีไฟในการเล่น rov ขึ้นมาเลยปกติแบบเล่นเล่นเฉยๆมันไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเวลาเราทำสวยอะไรเงี้ย
เนี่ย อืม
อ่ามันไม่มีแต่พอแบบมีนักพากย์มาพูดโอ้โหรู้สึกเหมือนมีแสงออร่าจากสวรรค์ลงมาส่องเป็นสปอตไลท์
<chuckles> เอาเขินอยู่เหมือนกันนะช็อตนี้แต่ว่าเอางานเข้าแล้วมูเหมียวพี่ต้องการเองวะน้อง
ผมกำลังวิ่ง ไม่น่าจะทันโอ้โห
ไม่เป็นไรครับเลนี้ไม่รู้จะนิ่งยังไงครับไหนเลี้ยวพาทัวร์นานเกินไปหน่อยคือแต่ว่าตัดมานะอารออยู่ครับหมูหันครับเพลนี้ครับสองเข้าไปปาดก่อนแล้วโดดเข้าไปหลังกำแพงแล้วพยายามจะจัดเป็นเม็ดกันซีซีแล้วมี
เดี๋ยวผม ผมแก้แค้นให้เอง
trade จากตัวของสจวตอยู่ด้านหลังครับประกบมาดาบกับมีดปืนตุยเลยขาดไปได้นี่ตัวเพื่อนขาดไปแล้วครับตรงนี้มีวายมอทอลรอด้วยเหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับสำหรับหมูหันครับในเกมนี้แต่ว่า trade แรกนาคอนกันแต่ว่ามันติด Hurricane Wall อะโอ้โห
มาดิครับ
combo นี้สวยจัดครับแล้วบีบออกตรงกลางครับหมูเหมียวไปแล้วครับคนจริงครับเคลียร์ creep ก่อนไม่อยากเสียป้อมกลางให้กับเพื่อนในทีมครับแต่ว่าเราได้นะมีทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุกอย่างในสารโลกนี้ มีสามอย่างเลย
เออ ไม่มีอย่างเดียวคือเลือดผมนี่แหละ
อาจจะเสี่ยง เลือด รอยอุ้ยไม่เอาดีกว่าน้องถอยดีกว่าโอ้
โอ้ย
sniper โดนด้วยครับไอ้นี่ นี่น่าจะเป็นกระสุนลูกจุดสามห้าร้านเฮียฮงหลังลีโอสยาม แน่นอน
ไอ้นี่เด็กซุ้มแน่นอน
ไอ้นี่ ไอ้นี่เด็กซุ้มแน่นอนมือปืนมีนาย
เอ้ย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 
เอาปาดตรงนี้ยังไงปาดมาเล้าต่อด้วยครับระเบิดหายไปเลยครับวันมาเท่านี้ไม่น่าจะสามารถชุบชีวิตเธอได้หรอกลูอี้เก็บ double kill ครับจากมูหันครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนที่อีเฟเยอร์สิบสามวิน้องยังไงบีดขึ้นมาอย่าไปสนนาคอสเอามันตรงนี้มับเขาให้กดวิกแล้วละลายหายไปสี่คน trade ไหนเลี้ยวไปคนเดียวอะ
โอ้โห
โอ้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเอาไม่ไม่สองครับ recap เลยครับ
โอ้ เมื่อกี้คือ <laughs> เดี๋ยวนะส่งมาแบบนี้ผมตั้งตัวไม่ทันเลยขอโทษ
น้องหมูเหมียวบอกว่าพี่เออกูเล่นก็ลำบากอยู่แล้วโฟกัสกับเกมนะครับยังไม่ต้องให้มาพากอีก
ไม่แต่เมื่อกี้คือเห็นนาคอสเนี่ยตอนตอนแรกอะจะไปวัดกับนาคอสแล้วแต่พอพี่พูดนะ
อ๋อ อ๋อจะวัดคณาคอส
ใช่แต่พอพี่พูดมาปุ๊บเออไม่ต้องสนนาคอสอะเข้าฟอร์เรนก็เลยนะอ่าได้มาเป็น triple kill เมื่อกี้ ไง
สวยงามครับสวยงามปีอากาศตีป้อมสดๆ
โอ้ย
ป้าบเขาให้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องอื้อกดกินซิ่งล้างก่อนครับตรงนี้ยังเบียดทันแล้วเสียไอ้ตัวนี้ตี้ก็ไปชีวิตสองไม่สั้นครับ
ไอ้เนี่ยไอเด็กซุ้มมือปืนมีนาย เอาแล้วสวน แล้วผมมีเกิด เหมือนเขาได้ยินเสียงผมเมื่อกี้บอกว่าอยากจะวัดเอาขอขอวัดเหรอนี่เข้ามาวัดเลย
โอ้ นี่เดียวนะเอาละจะต้องมีช็อต trade แล้วให้มันรู้เลยว่านาคอสโนหนึ่งคือใครปาดโฟเลสซองเข้าไปครับเดนน่าแล้วหายแน่นอนครับเพลงนี้ลงอุ้ย
อ้าวหายจริง
เออลิลิน่าเหรอ
<laughs> ผมนี่แหละหายไปแล้ว เคลียร์ไม่ได้ มีใครตรงนี้อ้อยเรามีจริง
มัน อาณาเขตจัดเอาแล้วปาดมาครับตรงนี้ก็คินซิ่งและจ่ายทุกอย่างใส่ฟอเรนติโนบีดมาได้ไหมกดโทรโคงลาดมาแล้วกำลังจะเจ็บด้วยตรงนี้ติดทุกอย่างครับฟอเรนติโน flicker ข้ามกำแพงแต่ว่าหมูเหมียวตัดเข้าไปปาด skill สองตรงนี้ตัวเองล่วงหล่นลงไปแทนครับแล้วฟอเรนไม่ตายด้วยแล้วพี่จะตามเองไปแล้วน้องเอื้อ
มันติดเขียวอ่ะ
เฮ้ยแต่เรา trade แรกออกมาได้อยู่นะสองไฟนี้ครับแล้วด้านหลังครับไหนเร็วไหนเร็วมาแล้วบีดมาด้วยฟุบอุ้ยแล้วเรียกกลับมาใหม่งานเข้าแล้วครับไนแมนแน่นอนครับชาลูนัสไตรำบำบำบำใส่แต่เขาไม่สนใจเขาสนใจด้านหลังครับไหนเลี้ยวลำฟรีครับด้านล่างเสีย
ไหนเลี้ยวมาปิด
trade ออกไปเลยนะไม่ตายด้วยครับยังอันเพรียเบิลออกไปได้ทัน
โอ้โหเหมือนกับว่าทีมนั้นน่าจะแบบว่าเข้าวัดมาก่อนค่อยค่อยเล่นแน่นอนผมน้ำมนต์จากหลวงพ่อโต
วัดอะไรฮะ
วัดไร่ขง
ไปก่อน
อะไร
ไม่ได้แย่นะเอาถือว่าได้อยู่
อะไรอะไรคือวัดไร่ขง
ถือว่าได้อยู่
เออถือว่าได้อยู่
เกิดปะพี่จะเกิดเหมือนกันสองวิเฮ้ยเราเกิดมาคู่กันพอดีเลยรอพี่ด้วยเราจะไปด้วยกันไม่รอแล้วโอ้โหสุดยอด
มาก่อน ผมกำลังรีบไปเฮ้ยไอ
พี่มีทุกอย่างพี่มีทุกอย่างพี่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
บับฝับฝับมาสาดมาตรงนี้กดใส่วิกด้วยครับแล้วไหลแน่นอนครับชีวิตที่สองสั้นเสมอครับนาครอนครับแล้วเราจะลงวอนปอทอไม่ได้ลงเรียบร้อย
โอ้โหมันไปแล้วโอเค ผมนึกว่ามันจะลงไปได้
อือไซ ถ้ามันรอดไปได้ก็คือจะเป็น
ไอ้ฝันร้าย
จากอิทธิพลของหลวงพ่อโตวัดไร่ขงแล้วล่ะ
หลวงพ่อโตอีกแล้ว ผมล้อเลยนะแต่ผมต้องไปหาเข้าบ้างแล้วไอ้วัดหลวงพ่อโตวัดไร่ขง
ไปครับเอาได้มาสองนะตรงนี้ครับยี่สิบวินาทีด้วยหลับก็อตสเลเยอร์เกิดเขาน่าจะไม่ทันกดคินซิ่งล้างได้ทันไหมน้องแล้วตรงนี้ปัดเข้าไปปัดด้วยครับขอพิพากษาชีวิตของลิลิน่าฮะแล้วโจ๊กเกอร์เรายังบีบอยู่ฟิกเกอร์ไล่บีบเข้าไปครับแล้วยังซอยอยู่ด้วยฮูริสมเนอร์เก็บสี่ซากิตกาวที่ทิ้งไว้เอลสูจะว้ามาจริงเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยโจ๊กเกอร์
โอ้ยเกินไปมุย
โอ้โหเวอร์จัด
ไม่ต้องมีป่าแล้วมั้งเกมนี้ไม่ต้องมีป่าแล้วมั้ง
เฮ้ยมาน้อง รอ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 เอ้ยโอ้โหขึ้นไม่ถูกเลยคราวนี้
<laughs> มันยืนใกล้เคียงกันโอเคมาโอ้ย
เฮ้ยกดท่าหมาก่อนเอ้ยไม่ใช่กดวิ่งก่อน
โอ้ ยโอเคโอเคตัดออกตัดออกพี่ตัดออก
เฮ้ยปัดวิดมาตรงนี้ซาวเบเกอร์ใส่แล้วฟอเรนลำนัวโอ้แต่ไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่แล้วบีบมานาคอสที่จริงใจกับอาญาที่จริงจัง เก็บไปสี่ ลูอี้คนเดียวไม่น่าจะสามารถกันบ้านนี้ได้และจบเกมครับหมูเหมียวไปสอง
จบ จบ จบ
recap ด่วน
โอ้โหโอ้โหไฟเมื่อกี้นี่คือแบบว่าฟอร์เรนเข้ามาค้ำหน้าแบบสุดๆแต่ก็รับ damage ของสี่ตัวไม่ไหวนะครับแล้วทำให้อ่าทำให้ทีม
เออ นี่
<laughs> เล่นง่ายขึ้นนะแล้วผมก็ไปตีป้อมบนนะ
สุดยอด
จากนั้นแล้วก็ไปจบเกมแบบไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเฮ้ย
เย้ perfect fight สวยโอ้โหเฮ้ยเป็นไหวนะเนี่ยคือเอาเรื่องอยู่นะนี่เกมแรกครั้งแรกเลยไหมที่เราว่าเราแบบลองพากย์เกม
พอได้ไหมพอได้ ไหมครับพอได้ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เฟี้ยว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 
โอ้โหโคตรมัน
แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดไวนะทุกอย่างมันเกิดไวนะเราต้องแบบรีบ recap
ใช่ใช่ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วได้เอ็ม
เก่ง ไปแล้วเราไปพากย์คู่กัน
วี พีมาด้วย
สุดยอด
สงสัยมีมีนักพากย์ที่จริงจังมาพากย์ให้ไง
เอาละอวยแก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 
ไง เอาพูดจริงๆโหมีอาญาขี่คอขนาดนี้บอกเลยพลังความ
โอ้
taste ดีมันพุ่งพล่าน
ย สวัสดีฮ่าฮ่า ฮ่า
ฟู โอเคโอ้โหพี่ pordun
โอเคมีตรงกันจัด
ขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาเล่นด้วยกันในวันนี้นะผมผมมันมันจัดจัดใครที่อยากจะติดตามพี่ pordun นะครับผมมีมีช่องทางไหนบ้างครับผมมีช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวผมแปะขึ้นไว้ข้างบนตรงนี้
อ่าตอนนี้ก็ stream ใน TikTok นะครับช่อง pordun พี
อ่า
โอ อาร์ ดี ยู เอ็น เลยครับ
โอเคครับผมก็แถวนี้ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมช่องคุณภาพแบบนี้ใครที่แบบว่าอยากที่จะไป
นี่เลย ฮึกเหิมใครอยากฮึกเหิมแบบหมูเหมียว
อ่าอยากคึกเหิมอยากไปเล่นใน
<laughs>
stream แล้วบอกว่าเหมือนได้ฟังการพากย์ feel แข่งโอ้เชิญช่องนี้เลยครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาเล่นด้วยวันนี้นะครับโอเคบ๊ายบายโอเคขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
อืม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย อื้อ
<chuckles>